สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไชยยศปั้น ช่อง YouTube สำหรับคนที่สนใจเข้าสู่เส้นทางอาชีพวิทยากร พี่เนี่ยจะมาตอบคำถามน้องๆที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับอาชีพวิทยากร ซึ่งครั้งนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วครับ ว่าด้วยเรื่องว่าอายุน้อยๆเป็นวิทยากรได้ไหมต้องขอบคุณน้องนะครับที่ถามมาว่ามันน่าสงสัยเหมือนกันเนาะคนเป็นอาชีพวิทยากรเขาเชิญเราไปบรรยาย เขาจ้างเราไปสอน แล้วอายุเท่าไหร่ถึงเป็นวิทยากรได้สำหรับคำถามนี้นะ พี่จะขอย้อนไปที่ EP ที่ 1 ก่อน EP แรกเราคุยกันว่าวิทยากรคือคนที่ถ่ายทอดเนื้อหาไปยังผู้เรียน นั่นหมายความว่าถ้าคนคนนั้นมีเนื้อหา มีคนเรียนหรือมีคนจ้าง มีแนวโน้มเป็นวิทยากรได้นะ แต่อย่าลืม EP ที่ 2 เพราะว่าวัตถุประสงค์ของการเป็นวิทยากรจะมี 3 อย่าง คือเราไปเพื่อให้ความรู้เขา หรือไปปรับทักษะ หรือไปเพื่อปรับแนวคิดทัศนคติเขา ฉะนั้นเรามาดูซิว่าถ้าน้องมีคอนเทนต์ มีผู้เรียน แล้ววัตถุประสงค์ของคนเชิญมันชัดเจนเนาะ เพราะเขาเชิญเลยเพื่อความรู้ทักษะหรือทัศนคติ น้องมีแนวโน้มเป็นวิทยากรได้นะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นภาพรูปธรรมแล้วกันนะครับ พี่มีลูกศิษย์อายุ 17 ปี ยังเป็นเรียกว่านักศึกษาม.ปลายไม่ใช่นักศึกษาครับขอโทษที นักเรียนม.ปลายบอกว่าน้องคนนี้เขาสอนหลักสูตรที่เรียกว่าการคิดบวก positive attitude เพราะว่าเขามีประสบการณ์ชีวิตที่ดิ้นรนต่อสู้จนชีวิตผ่านพ้นมาได้บอกว่าองค์กรธุรกิจหลาย ๆ แห่งก็เชิญลูกศิษย์ของอาจารย์คนนี้ที่อายุ 17 ปีไปเป็นวิทยากรนะครับ อันนี้เรียกว่าอายุน้อย ๆ ก็เป็นวิทยากรได้ ถัดมาอายุ 26 ปีเป็นได้ไหม ก็มีเป็นได้หลายคนนะครับ น้องๆ รุ่นใหม่หลายคนเนี่ยชอบเล่นลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะบิตคอยอะไรพวกนี้พอมีความชำนาญปั๊บก็มีคนเชิญนะคนรุ่นใหม่กลุ่มนี้น้องคนนี้ไปเป็นวิทยากรเหมือนกัน เพราะอย่างคนรุ่นอาจารย์เนี่ยรุ่นพี่เนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหไม่ถนัด ก็สามารถเชิญคนอายุ 26 เป็นวิทยากรได้ เอาแบบสุดโต่งอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันลูกศิษย์พี่เองบางคนก็อายุเยอะแล้ว เลยวัยเกษียณแล้วนะครับ อายุ 63 บ้าง 64 บ้าง แต่พี่ๆเหล่านั้นเนี่ยเขาถนัดเขามีความชำนาญเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในกองทุน ทั้งที่โดยงานเดิมเขาเนี่ยมีงานประจำแต่พอเกษียณมาแล้วเนี่ยเอาความถนัดส่วนตัวที่ตัวเองเคยลงทุนอยู่แล้วแหละ มาเผยแพร่มาถ่ายทอด ก็มีคนเชิญพี่เข้าไปบรรยายวิทยากรเหมือนกัน ที่ยกตัวอย่างให้ฟังเพื่อให้น้องๆรู้ว่าไม่ว่าจะอายุ 17 26นะหรือจะ 64 ทุกคนมีสิทธิ์เป็นวิทยากรได้ แต่อย่าลืมประเด็นสำคัญคือ 1 เราต้องมีคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่จะถ่ายทอดไปยังคนเรียน 2 เราต้องรู้ว่าเราไปสอนเพื่ออะไรความรู้ทักษะหรือทัศนคติ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับองค์กรแต่ละที่หรือกลุ่มลูกค้าที่เชิญด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดวัฒนธรรมองค์กรเขาเนี่ยเขาให้ค่าความสำคัญกับเรื่องของ seniority อายุหรือความอาวุโส บางองค์กรบางแห่งเนี่ยเขาให้ความสำคัญอย่างนั้น คนอายุน้อยอาจจะไม่ค่อยได้โอกาส แต่ถ้าเกิดเป็นองค์กรสมัยใหม่ รุ่นใหม่หน่อย เป็นองค์กรในเชิงตะวันตกหน่อยนะครับ เหล่านี้เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องอายุ ขอให้น้องมีคอนเทนต์ ฉะนั้นคอนเทนต์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อายุนี่ไม่เกี่ยวนะครับ ก็หวังว่าน้องที่ถามมาคงได้คำตอบนะครับ ว่าอายุน้อยๆเนี่ยเป็นวิทยากรได้ไหม เป็นได้ ขอให้น้องมีคอนเทนต์ที่ชัดเจน ก็ขอบคุณสำหรับที่ติดตามมานะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ